บอกท่านผู้ชมดูต้นนี้หยังนี่
อันนี้ต้นหมากลิ้นจี่แล้วจ้า
นั่นเป็นดอกไปเป็นหมากไป
เป็นดอกแล้วแต่ว่าท่านได้เป็นหมาก
ดอกบักลิ้นจี่ครับ แต่ว่ามั่วอยู่เข้าใกล้ก็บ่ได้ คือดอกมัน ดอกมันนะครับจอมติปี้เลย แต่ว่ากล้องเข้าใกล้ก็บ่ได้มั่ว อยู่ไกลก็บ่เห็น ว่ามันสิบ่เป็นดอกนะครับต้นบักลิ้นจี่เป็นดอกหลายเลย ครับ นี่ครับช่อดอกมัน เข้าใกล้ก็บ่เห็นครับมั่ว
ฮ้อน
พาไปเบิ่งดอกบักม่วงมัน
น่าจะก็จะแต่งออกอยู่นี่ช่องสิออกมา
ออกต้นนั้นทางดกนั่น
นั่น
ต้นใหญ่ๆก็มึง นี่นะครับ ลิ้นจี่อีสานนะครับลิ้นจี่ศรีบุญเรืองนะครับ อยู่อำเภอศรีบุญเรืองเฮานี่นะ เดี๋ยวถ้าผู้ใดอยากได้พันธุ์มันนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าฝนติดตอนไว้ให้นะครับ ให้ ติดตามไว้ว่าผมสิมีกิ่งช่วงเดือนใดนะครับ รับประกันได้ครับเป็นลูกทุกกิ่งทุกต้นนะครับขอให้ได้แค่3แรงนะครับแรงที่3เพราะว่า หมากอันนี้มันออกหมากหนาแรงนะครับ เป็นดอกหนาหนาวนะครับสุกหนาแรงนะครับสุกหนาสงกรานต์เลย คือ เมษาสงกรานต์นี่แดงจึ้งครึ่งเลยล่ะครับ หมากมันนี่เต็มต้นเลย อันพี่น้องลูกหลานมาจากกรุงเทพฯเก็บฝากในช่วงวันสงกรานต์ได้เลยนะครับทุกต้น หลังจากที่มัน เป็นหมากสุกแล้วเก็บหมากมันออกเบิดแล้วผมว่าสิตอนนะครับปี หน้าฝนที่ผ่านมามองหันบ่ได้ตอนกิ่งขายนะครับแต่ว่าฝากไปบ้อง ฝากปีกายนี่ปี64นั่นตอนขายนะครับ ตอนกิ่งมันขายผู้เอาไปปลูกก็กำลังได้อายุ1ปีปีกว่านี่ละปีกว่าเข้าปีที่2นี่ เดี๋ยวผู้ใดอยากได้กิ่งมันแถวนี้ก็ เดี๋ยวสิตอนให้ห้านั่นก็กดติดตามไว้นะครับ ว่ากิ่งลิ้นจี่นี่เป็นหมากทุกต้นนะครับแถวนี้ อายุ5 ปีกว่าเข้าปีที่6แล้วซุ่มต้นใหญ่ๆได้เป็นหมากทุกต้นนะครับ เป็นหมากทุกต้น แล้วก็เป็นหมากทุกปีพร้อมนะครับ ปีนี้ว่ามันสิบ่เป็นหมากว่ามันสิถอดยอดมันก็เป็นคือเก่านะครับ ภาคอีสานของเฮานะครับแถว ทุกจังหวัดนะครับถ้าได้พันธุ์นี้ไปปลูกนี่เป็นหมากทั้งหมดนะครับการันตีได้รับประกันได้ประกันให้พร้อมนะครับ แหล่งที่3หลังจากเอาไปปลูกแหล่งที่3มันจะเป็นดอกเป็นหมากให้เลยนะครับ หมากดกหมากบ่ดกก็แล้วแต่ว่า ต้นสมบูรณ์บ่สมบูรณ์นะครับแต่ว่าเขาแหล่งที่3นี่เป็นหมากเลย นี่ก็เป็น หมากมา3ปีแล้วนะครับ จับดอกออกหมากมา3ปีแล้วนะครับพอเขาแรงที่3นี่มัน เป็นหมากเป็นดอกให้เลย รับประกันได้บ่ต้องพันธุ์นี้บ่ต้องไปอาศัยว่าสิหนาวแห้งนะครับหนาวธรรมดาเฮานี่ ขอให้มีหนาวแน่กับเป็นหมากนะครับทุกจังหวัด ทุกจังหวัดในภาคอีสานถ้าหนาวประมาณ นี่นะครับ จังเฮาเป็นยู
ห้างนกเป่าแล้วมันตกลงมา
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นบักม่วงครับบัดนี้
ต้นนี้
พี่ต้นนี้กับพ่อใด แต่ว่าสองต้นนั้นผิวสวยอยู่
มันคิวมัน
พอเบิ่งขี้นก เมื่อขี้ใส่ใบบักม่วง
มันมาจับจริงหรอ
โคตรหลายเลย
ใส่บักม่วงพอเบิ่งนะ
ม่วงโลน
อ๋อ อันนี้พันธุ์แก้วขมิ้นนะครับ
พ่อบักม่วงโลน
พอปิดหน่วยบ่สมบูรณ์มันออกหมู่บ้าน
เจ้าบ้านก็บ่อยากบิดออก
นี่ไหม เป็นดอกด้วยนี่ โลกนี้มันเป็นฟังเฮาพี่
เนี่ยพ่อสิค้ำนั่นอยู่พ่อสิเอาสลักมาปักนี่กับก้นหันหนึ่งขึ้น คันเอาไม้มาค้ำมันล้มคือ
แตกยอดดอกไม้ก็มี
ไม่ไม่นะ
เหลียวเบิ่งแน่นเหลียวเบิ่งงานโชค
อันนั้นมันก็เป็นมหาสนุก
มหาชนก มหาชนกนะครับมหาชนกหัวก็จับดอก ครับ ดอกยังบ่ทันบานครับเป็นช่อดอกจูมขึ้น
ต้นเบิด
สังล่างเลยนะครับ มหาชนก ส่วนน้ำดอกไม้น้ำดอกไม้สีทองนะครับ นี่คือน้ำดอกไม้สีทอง ไก่สิพ่อห่อแล้วครับประมาณอาทิตย์หนึ่งก็สิพ่อห่อแล้ว
นั่นแม่
สิเป็นสองหุ่นอยู่นะครับน้ำดอกไม้สีทอง
มันมาไว้ บาดเอามาวันเดือนเนาะ
ในสวนผม หุ่นหนึ่งก็สิหัวตาช่อดอกครับ ขึ้นแท่งช่อดอกขึ้นดอกยังบ่ทันได้บานนะครับ
มหาสนุก
ส่วนอีกซุ้มหนึ่งค่ะ
ดอกดกอยู่
เป็นหมาก เป็นหมากไปก้อนหนานี้แล้ว นะครับเทิงเป็นหมาก เทิงเป็นดอกพร้อมกัน อันนี้โชคอนันต์นะครับ น้องโดนัทเก็บหมากโลนมันผมมาสั่น
เพียพ่อ
ครับอันนี้พ่อมาสั่นพ่อมาเขย่างามันงาหมากใดบ่สมบูรณ์ก็สิโลนลง หมากใดที่สมบูรณ์มันก็สิย่างเป็นพวง
หน้ากล้องไว้นี่ด้วยเนี่ย
เพราะบ่อยากให้มันดกแห้งถ้ามันดกแห้งแล้วมัน
รับน้ำหนักลูกบ่ไหว
นอกจากรับน้ำหนักลูกบ่ไหวแล้วลูกยังบ่ใหญ่นะครับบ่ใหญ่เท่าที่ควรบ่โตแห้ง นะครับถ้ามันนั่นหลายเพราะว่าแนว
เพีย
อาหารไปเลี้ยงมันบ่เพียงพอมันกับหมากหลอดหมาก เล็กๆบ่ใหญ่นะครับ ถ้าอาหารไปเลี้ยงมันเพียงพอหมากมันบางมันก็หน่วยใหญ่นะครับ
ไปเบิ่งบักเบอร์ดีดีกว่า
ช่อ ดอกขึ้นมาชุดสอง
เบอร์ดีรุ่นจังเลยบ่นี่
ชุดสองนี่ย่านแม่นหลังสงกรานต์อยู่ครับ หลังสงกรานต์นิดๆที่ว่าจะได้เก็บแต่ว่าพวกนี้สิได้เก็บก่อนสงกรานต์อยู่ คิดว่าประมาณเดือน กุมภามีนานี่แหละครับ พวกที่เป็นหมากก่อน งงรุนนะครับ ว่าหมากมันดกโพดก็เลย มาเขย่าต้นมันนะครับบ่กลับปิดออกน้ำ มันดกแล้วมันกิมกันมันสิเฮ็ดให้หมาก หน่วยน้อยนะครับ ก็เลยบ่อยากให้หน่วยหมากมันน้อย นี่ครับ ถ้ามันดกหน่วยมันสิน้อยนะครับ เลยเขย่าลง โดนัทก็เลยมาเก็บเอาหมาก
โอ้ย
ซึ่งมันโลนมันยังไปลิ่นนะครับว่ามันเก็บไปกินกินมาท่านใดดอกมันฝาด ปากกลับบ้านเฮาบัดที่นี่กลับบ้าน หมากละมุดนะครับต้นละมุด หมากโดกโดกต้นละมุดก็เลย โดกหลายครับ หมากบ่ใหญ่นะครับ หมากอยู่วังหน่วยไข่เบอร์4เบอร์4เบอร์5มัน
แม่เอารถ
หมากมันดกนะครับ
เดี๋ยวตามรถไป
เอิ้นแม่ออกมาลูก กลับบ้านเฮา
แม่ ออกมา
กลับบ้านต่อ
กลับบ้าน